ฉันจะต้อง ปลุกคนที่มันตายไปแล้ว ให้มันฟื้นคืนความรู้สึกดีๆว่า เมืองเรานั้นมันเป็นอย่าง ทุกคนเรียกฉันว่าผู้หญิงเก็บตรงนะจ๊ะเก็บทุกอย่างลูก
ค่ะ
เก็บทุกอย่างที่คนอื่นก็ไม่รู้คุณค่า
ค่ะ
ฉันเกิดที่นี่พ่อแม่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันจบแค่ป สี่ มีความรู้แค่น้อยนิดแต่ความคิดไม่เหมือนคนอื่นเขาฉันตามตามรอยยุคลบาทของพ่อหลวง พ่อหลวงได้พูดไว้ว่าก้อนอิฐท่อนเดียวเม็ดกรวดเม็ดเดียวถ้าทุกคนช่วยกันรักษาใครก็เอาของเราไปไม่ได้ ตอนที่เรียนหนังสือนะเก้าขวบเดินทาง เดินชายทะเลริมฝั่ง คลื่นซัดมีอะไรที่มันแปลกฉันก็เก็บหมดชาวประมงลากอวนได้ของมีค่านะคะแต่คุณไม่รู้คุณค่าคือสังคโลกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
สมัยนั้นเขาว่าจีนค้ากับไทย
ค่ะ
เรืออับปางลงหน้าบ้านฉันนี่แหละ
อืม
ชาวประมงลากได้เขาก็ไปไหน เขามาแลกกับเหล้าว่างแลกกับไก่บ้างฉันก็เอาเอาเอาหมดทุกอย่าง ใครที่ไหนเขาก็เลื่องลือไปทั่วว่าถ้าจะขายสิ่งนี้เขาถามมาไปที่ไหนล่ะเขาบ้านเยอะไหมเยอะมาเก็บทุกอย่างมันชอบทุกอย่าง ค่ะเขาก็มาหาฉัน ไปเจอบ้านใครที่น้ำท่วมเอาของโบราณขึ้นมา ไว้ที่หน้าบ้าน ใครไม่เก็บกลับฉันขอก็บ้างแลกก็บ้างซื้อก็บ้างเป็นของโบราณ โอ่งไหถ้วยโถโอจานทุกอย่าง ฉันก็ ขอซื้อเขาบ้าง แลกบ้าง ไปเจอลูกปัดโบราณที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่เขามาบอกว่า เออไอชอบลูกปัดใช่ไหม เนี่ยเขาจะขายนะ พอไปถึง มันเหมือนกับว่ามีพลังอะนะ สวยมากเยอะมาก แต่คนที่ไปกับฉันก็บอกว่า นี่มันเป็นลูกหินนะอย่าซื้อนะ ฉันก็เลยตัดสินใจในตัวฉันว่าของนี้เนี่ยเป็นสิ่งมีค่านะ ฉันตัดสินใจไปยอมขายที่ดิน ฉันมีที่ดินที่อ่าวพะนางสมัยนั้น ฉันก็ไปขายเอาเงินทั้งหมดมาให้ค่าลูกปัดเขา ฉันจ้างรถมาสด้าสมัยก่อน ทุกมาไว้ที่บ้าน มาแช่น้ำมันมะกอก แล้วมาร้อยมาเจาะ มาร้อยมาทำ จนอย่างที่ท่านเห็นทุกวันนี้แหละค่ะ ก็อยู่มาหลายปี
อืม
เขามาขอซื้อฉัน
ค่ะ
เป็นร้อยล้านร้อยกว่าล้าน ฉันไม่ขาย ฉันถามคนที่จะซื้อว่าท่านเอาไปไหนคะเขาบอกว่าจะพาไปเมืองนอก ฉันนึกในใจ เราคนไทยแท้ๆ จะของมาจากไหนฉันก็ไม่ว่าแต่เมื่ออยู่บนแผ่นดินไทยเราจะขายกลับไปให้เขาอีกเลยฉันไม่ขายดีกว่า อย่างน้อยๆต่อไปลูกหลานเหลนหลนจะได้ชื่นชม ต่อไปฉันจะสร้างพิพิธภัณฑ์นะ ฉันจะเก็บของมารวมไว้ เพราะฉันไม่มีเฉพาะลูกปัด ฉันมีของเยอะมากมาย ไปเจอกริชโบราณไปเจอเครื่องใช้โบราณของเจ้าเมืองทางใต้สมัยก่อน โดยที่เขาทิ้งขว้างไม่สนใจ ฉันก็เก็บมารวมๆตอนนี้นะคะ บ้านฉันนะคะ มีของไม่ต่ำจาก ห้าหมื่นชิ้นนะคะอย่างน้อย มีเตียงโบราณมีผ้ายกโบราณ ผ้ายกที่คนอื่นเขาไม่มี ผ้ายกที่มีค่าที่ฉันเชื่อว่ามีที่เมืองนครเท่านั้น และฉันก็เก็บผ้าดิ้นเงินดิ้นทองเป็นของเจ้าเมืองที่นี่ ไม่มาก แต่ไม่ต่ำกว่าสองร้อยชิ้น ฉันไม่นึกนะคะ ว่าฉันจะมาสร้างบ้านเจ้าเมืองได้ เพราะทุกจังหวัดเขามีเจ้าเมืองแต่ที่นครไม่มีบ้านเจ้าเมือง แล้วเราเนี่ย เป็นลูกหลานคนหนึ่ง ก็ทวดฉันคนนามสกุลนนครนะคะ ฉันก็มานึกว่า ฉันจะต้อง ปลุกคนที่มันตายไปแล้วนะ ให้มันฟื้นคืนความรู้สึกดีๆว่า เมืองเรานะมันเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองสิบสองนักษัตร เราน่าจะมีจิตสำนึก ของดีๆอย่าเที่ยวขายออกไปนะให้เก็บไว้ที่เมืองนี้ คนสิบสองนักษัตรอย่าอยู่ที่ไหนฉันไม่ว่า ให้นึกถึงมากเกิดตัวเองอยากให้ อยากให้มา ชื่นชมสิ่งนี้นะคะ